สวัสดีครับพี่น้อง ในพระคัมภีร์ฟีลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 4 บอกว่าจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า ย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีในพระเจ้าเถิด พี่น้องรู้ไหมครับว่าการที่เราไม่มีความยินดีในชีวิต การที่เราไม่มีความสุขกับชีวิต ร่างกายของเราก็ทรุดโทรมกันไปด้วยนะครับ มีการวิจัยว่าเวลาคนเราเครียดมีความกระวนกระวายกับชีวิตมากจนเกินไป จะทำให้เราเป็นโรคไมเกรน เป็นโรคกระเพาะ เป็นความดัน เป็นหลายสิ่งหลายอย่าง เห็นไหมครับ พระเจ้าถึงเน้นย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าให้เรามีความชื่นชมยินดีเนี่ย ให้เรามีความชื่นชมยินดีในพระเจ้า เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่มีความชื่นชมยินดีนะ ความเจ็บป่วยก็รุมเร้าเข้ามาในชีวิต และพระคัมภีร์ยังบอกอีกว่าอย่ากระวนกระวายกับชีวิตนี้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะความกระวนกระวายไม่ได้ช่วยทำให้ปัญหาอะไรมันดีขึ้น แต่พระคัมภีร์บอกว่าจงฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพระเจ้า โดยการอธิษฐานอ้อนวอนและด้วยใจขอบพระคุณพระเจ้า ผมอยากจะบอกพี่น้องว่าในทุกปัญหา ในทุกวิกฤตของพี่น้อง พระเจ้าจะเปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นดี เมื่อเรามีความเชื่อและมีความวางใจในพระเจ้านะครับ นั้นไม่ว่าพี่น้องกำลังอยู่ในสถานการณ์ใดๆในวันนี้ ผมอยากจะบอกพี่น้องว่าพระเจ้าสามารถพลิกสิ่งร้ายให้กลายเป็นดีได้ ให้พี่น้องมีความชื่นชมยินดีในพระเจ้าทุกวันทุกเวลา ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ สวัสดีครับ